สวัสดีค่ะ เออภัยรักษ์ตันตาบัณฑิตค่ะ เป็น founder ของสมาคมที่ปรึกษาภาพลักษณ์นานาชาติแห่งประเทศไทย แล้วก็เป็น CEO ของ The New You Academy ด้วยค่ะ จริงๆ แล้วในยุคนี้นะคะ ผู้หญิงเนี่ยดูแลตัวเองหลายด้านมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพกาย สุขภาพหน้าสุขภาพใจ ต้องบอกว่าผู้หญิงยุคนี้เก่ง คนรุ่นใหม่เนี่ยทั้งทำงานด้วยเรียนด้วยแล้วก็ everything เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าพอเรามีหลายหน้าที่เรามีหลายบทบาทอะค่ะเราไม่ดูแลตัวเองไม่ได้เลย ถ้าเขาเห็นเราในสภาพที่ไม่ควรจะเห็นนะเราเสียความน่าเชื่อถือไปละ ถ้าเราไม่ดูแลตัวเองนะคะ เราไม่มีเครดิตคนไม่ได้เชื่อถือเราอีกต่อไป การดูแลตัวเองโดยองค์รวมอะสำคัญมากๆเลยสำหรับผู้หญิง ถ้าวันนี้เราอยากสร้าง first impression โดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยเนี่ย อย่างน้อยๆ ค่ะ ปรับ mindset ของเรานิดนึง ว่าเราอ่ะจะเป็นคนหนึ่งที่ใครเห็นเราเขาก็ต้องรัก ใครเห็นเราเขาก็ต้องประทับใจ ยิ้มค่ะ รอยยิ้มเป็นสิ่งแรกเลยที่เราสร้าง first impression อันที่ 2 ก็คือการมองตา eye contact เรายิ้มแย้มแจ่มใส เราพูดกับใคร เรามี eye contact อย่างที่ 3 เลยนะคะ ให้เรารู้สึกภาคภูมิใจ proud ในความเป็นผู้หญิงของเรา proud ในรอยยิ้มของเราเอง แล้วก็สายตาของเรา หลาย ๆ คนนะอาจจะตกหลุมรักเราอะที่รอยยิ้มหรือการมองตาเราเขาก็รู้สึกได้แล้วว่าช่างมีเสน่ห์เหลือเกิน อายุเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่รอใครเลยนะคะ ความสวยมันก็ต้องเดินหน้าถูกไหมคะ ถ้าปล่อยให้อายุนำหน้าไปอย่างเดียว แล้วตัวเราเนี่ยหย่อนคล้อยไปตามแรงดึงดูดของโลก มันก็ไม่ใช่ หัตถการนะคะสำคัญและจำเป็นนะคะ อยากให้ทุกคนมีความรู้สึกนี้นะคะ ส่องตัวเองในกระจกแล้วยิ้มได้ แล้วสวย ภาพลักษณ์ของเราชัดเจนเท่าไหร่นะคะ ยิ่งเราดูดีเท่าไหร่ค่ะ โชคดีต่างๆเราก็จะดึงดูดมันกลับเข้ามาค่ะ ถ้าเราไม่สวยชาตินี้เราไปสวยชาติหน้าไม่ทันนะคะ